สวัสดีครับผม พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง PD Auto Car ช่องนี้จะนำรถดีๆ สวยๆ มานำเสนอนะครับผม เป็นรถมือสองนะครับ ส่วนมากจะเป็นรถกระบะนะครับ SUV และรถเก๋งอาจมีบ้างประปรายนะครับ วันนี้เราก็มีรถกระบะอีกหนึ่งคันมานำเสนอนะครับ นั่นก็คือเจ้า Ford Ranger ปี 2011 ครับ เครื่อง Common Rail 2,500 cc เกียร์ธรรมดาครับ คันนี้เป็นตัวเตี้ยเดิมโรงงานนะครับ รถสวยน่าใช้ราคาถูกครับ ราคาของรถคันนี้อยู่ที่ประมาณ 119,000 บาทเท่านั้นหากสนใจ เรามาดูรายละเอียดตัวรถกันดีกว่าครับผม เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ คันนี้ด้านหน้ามากับกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ พร้อมโลโก้ฟอร์ด ไฟหน้าจะได้เป็นแบบหลอดฮาโลเจนนะครับ โคมยังสภาพใสไม่หมองครับ ฝากระโปรงลอนสันสวยงามไม่เคยชนมานะครับ กระจกมองข้างได้เป็นกระจกมองข้างแบบโครเมียม มีไฟเลี้ยวภายในโคม สามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งสองข้างนะครับ ขยับกันมาที่ด้านข้างครับ ตัวถังเดิมบางครับ สีสวย รุ่นนี้มีโป่งซุ้มล้อให้นะครับ เพื่อสำหรับรองรับยางหรือล้อไซส์ที่ใหญ่ขึ้นครับ และยังช่วยเพิ่มมิติให้กับตัวรถครับทำให้รถดูแข็งแรงบึกบึนขึ้น ล้อได้เป็นล้อแม็กอัลลอยทั้ง 4 เส้น ยางสภาพดีครับ ล้อเป็นล้อเดิมติดรถล้อโลโก้ฟอร์ด มือจับเปิดประตูจะเป็นแบบโครเมียม กระจกทุกบานติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วเรียบร้อยครับ มาต่อในส่วนของด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายเดิมสวยใส ไม่มีแตกร้าว สภาพดีครับ ไฟติดครบทุกดวง ส่วนด้านท้าย มือจับเปิดฝาท้ายเป็นแบบโครเมียมครับ พร้อมโลโก้ฟอร์ด กันชนท้ายมีติดตั้งมาให้ครับ เป็นกันชนท้ายเดิมโรงงาน เข้ากับตัวรถได้เป็นอย่างดีครับ กระบะท้ายติดตั้งแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อย ส่วนไฟเบรกดวงที่ 3 จะติดตั้งอยู่บริเวณหัวเก๋งครับ มาต่อในส่วนของภายในนะครับ ภายในสะอาด พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย 3 ก้าน หมุนคล่องจับกระชับมือครับ คอนโซลจะออกแบบดีไซน์ไปในแนวเหลี่ยมๆสไตล์อเมริกันครับ วิทยุเครื่องเสียงของคันนี้จะได้เป็นแบบจอนะครับ ส่วนระบบแอร์เป็นแบบสวิตช์มือหมุนปกติครับ ใช้งานง่ายๆ รถคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับ 5 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลัง สำหรับเบรกมือจะอยู่ตรงคอนโซลหน้านะครับ จะเป็นแบบคันชัก ข้อดีของเบรกมือแบบนี้ก็คือทำให้คอนโซลกลางโล่งครับ เพิ่มพื้นที่เก็บของได้ครับ ส่วนเบาะนะครับ 2 ที่นั่งตอนหน้าได้เป็นเบาะผ้าครับ ปรับแบบแมนนวลข้อดีก็คือซ่อมแซมง่ายนะครับ สภาพเบาะผ้าก็ยังสะอาด ไม่มีฉีกขาดครับ คันนี้แคปสามารถเปิดได้นะครับ เบาะแคปจะได้เป็นเบาะหนังครับ สภาพดีไม่มีฉีกขาด เช่นกันครับ ภายในสะอาดมากครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรลขนาด 2,500 ซีซีครับ สภาพห้องเครื่องใหม่เอี่ยมสะอาดครับ เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากครับ โดยรวมแล้วรถคันนี้สวยครับ สภาพน่าใช้ครับ กับราคา 119,000 บาท ถือว่าคุ้มค่ากับราคานะครับ รถอยู่บางแค หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรง โดยจะมีรายละเอียดเบอร์โทรอยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปนะครับ และไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ท่านควรไปดูรถตรวจสอบเอกสารโดยตัวท่านเอง ก่อนทำการตกลงซื้อขาย ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง PD Auto Car สำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าครับผม